แจ้งอยู่ ทีนี้ว่า ยังไม่ทราบว่าอาจารย์ประกาศอนุมัติให้ดูเรื่องนี้หรือเปล่า ทางเข้าตรงหลังจากขึ้นบันไดไปแล้วจะมีประตูทางเข้าอีก2ช่อง เรียกว่าประตูโบสถ์ก่อนจะขึ้นไปในโบสถ์เลย ก็จะมี2ช่องด้านหน้าบวกกับ2ช่องด้านหลังอีกว่าจะให้รับเจ้าภาพท่านที่ กี่ท่านดี ท่านละเท่าใดแต่ว่าที่ได้รับ นโยบายมาจากท่านพระอาจารย์อ๊อดท่านพระครูประหลัดอิทธิพลประธานิโกท่านเจ้าวาด วัดสายไหมลำลูกกาปทุมธานีนี่ก็คือให้ประกาศรับท่านเจ้าภาพ หน้าต่าง บานหน้าต่าง ทั้งหมดของโบสถ์2ด้าน ด้านละ5บาน รวมแล้วเป็น10บานก็รับเจ้าภาพ ถ้าว่าพี่จะสนับสนุนเกื้อกูลงานของวัดงานของศาสนานี่ก็รับที่ ช่องละ ช่องหน้าต่างเนี่ยรับช่องละ 50,000 บาทท่านใดที่จะเหมา10ช่องก็ประมาณ 500,000 บาท อันนี้ด้านข้าง ด้านทิศตะวันออกถ่ายให้โยมดูก่อน แล้วจะไปดูประตูทางเข้าโบสถ์ อีกทีหนึ่งว่า จะรับเจ้าภาพได้เท่าใด เพราะว่าจะต้องไปกราบเรียนทางท่านเจ้าวาด ก็คือท่านพระเดชพระคุณท่าน พระครู ประหลัดอิทธิพลประธานิโกท่านพระอาจารย์อ๊อด ท่านพระอาจารย์อ๊อดตะกรุดลูกปืน แห่งวัดสายไหมนี่เป็นประตูช่อง ทางเข้า ที่ยังไม่รู้ว่าจะประกาศรับเจ้าภาพช่องละเท่าไหร่มันมีอยู่ ด้านละ2ช่องรวมแล้วเป็น4ช่องด้วยกัน รวมแล้วเป็น4ช่อง เดี๋ยวก็ต้องไปขออนุมัติก่อน ว่าจะประกาศรับเท่าใดวิดีโอนี้จะถ่าย ภาพในมุมทั่วไป ไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพนะคุณโยมทั้งหลายที่ฟังที่ดูอยู่ ก็คือ ให้คุณโยมดูภาพโดยรวมท่านที่เป็นเจ้าภาพเสากำแพงแก้วก็ดีเจ้าภาพช่องกำแพงแก้วก็ดีขณะนี้กำลังอยู่ในช่วง ดำเนินการ เสามีขึ้นมาแล้วกำแพงแก้วรอเพราะว่าตอนนี้